สวัสดีครับผมต้าเพชรบุรี เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม เหรียญนี้เป็นรุ่น2นะครับสวยๆยินดีรับเช่าหลายๆหมื่นนะครับ หลวงพ่อฉุยรุ่น2ถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยมีหลายๆแสนนะครับสวยๆนี่ถึงล้านสวยๆหลักล้านนะครับรุ่นแรกถ้าสภาพนี้เป็นรุ่นแรกสมมติว่าเหรียญนี้เป็นรุ่นแรกสภาพนี้ผมสตาร์ทให้2 ถึง 3 แสนครับ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนี่เป็นเหรียญป่าตาลนะครับแบบนี้เป็นบล็อกมรณะมีคำว่ามรณะด้านล่างเห็นไหมครับ นี่แบบนี้ก็ถ้าเป็นทองแดงรมดำก็รับเช่าหมื่นขึ้นลงสวยๆผมขายได้หมื่นกว่าบาทผมรับเช่าหมื่นขึ้นลงเหมือนกัน อีกเนื้อหนึ่งนะครับเป็นป่าตาลบล็อกมรณะก็เป็นอาปาก้าลงยาแบบนั้นสวยๆ1 ถึง 2 หมื่น 20,000ใช่สวยๆผมรับเช่าแต่ถ้าเป็นตรงปีเป็นเหรียญป่าตาลของท่านเลยถ้าเป็นทองแดงรมดำก็หลายๆหมื่น เป็นกระไหลทองก็หลายๆหมื่นถึงแสนถ้าเป็นเงินลงยาเนี่ยหลักแสนขึ้นไปนะครับสวยๆหลักแสนขึ้นไป แต่ถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับฟังดีๆนะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคงนะครับเป็นเหรียญกลม เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเหรียญไข่ขอบอัดข้างกระบอกหูเชื่อม ติดเบญจภาคีเหมือนกับเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกเช่นกัน เป็นเหรียญเบญจภาคีพระเครื่องเมืองไทยนะครับแบบนั้น หลักแสนถึงหลักล้านนะครับ คิดเป็นแบบพ่อฉุยได้เลยนะครับหลวงพ่อคงแพงมากๆนะครับรุ่นแรกท่านใดมีลองส่งรูปมาดูนะครับผมยินดีรับเช่า ต่อไปหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้เป็นรุ่น2นะครับ อันนี้เป็นบล็อกเลข8ข้างแตกนะครับนี่มีข้างมีตะเข็บแตกหลวงพ่อแดงมีหลายบล็อกนะครับมีหลายบล็อกหลายรุ่นจะมีราคาแทบจะทุกรุ่นทุกบล็อกนะครับลองส่งรูปมาเช็คดูก่อนนะครับ แบบนี้เป็น8ข้างแตกรุ่น2สตาร์ทให้1 ถึง 2 หมื่นแล้วกันถ้าสวยๆสวยๆ1 ถึง 2 หมื่นนะครับ รุ่น2หรือว่ารุ่นอื่นเนี่ยมีตั้งแต่หลักพันยันหลักแสนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกสภาพนี้นะครับ หลายๆแสนใกล้ๆล้านนะ 7-8 แสนผมเอาถ้าเป็นรุ่นแรกสภาพนี้นะครับหลวงพ่อแดงมีหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวดูรุ่นนี้ก่อนแล้วกันรุ่นต่อไปหลวงพ่อแดงเช่นกันอันนี้เป็นรุ่น3เหรียญรุ่น3สวยๆหลายๆพันถึงหมื่นผมรับเช่าแล้วกันถ้าเป็นเนื้อเงินหลักแสน หลวงพ่อแดงนี่ถ้าเป็นเนื้อเงินหลักแสนหมดนะครับ พวกรุ่น2บางบล็อกมีเนื้อเงินนะครับรุ่น3เนื้อเงินพวกนี้หลักแสนหมด ต่อไปเป็นเหรียญยอดนิยมเช่นกันนะครับเหรียญแม่ทัพเรียกว่ารุ่นแม่ทัพหลวงพ่อแดงแล้วกัน เนื้อทองแดงนะครับ มี2พิมพ์อันนี้พิมพ์มีดาวมีดาว3ดวงตรงนี้นะมีดาวหลายๆพันถึงหลักหมื่นสวยๆเนื้อทองแดง ถ้าไม่มีดาวนี่นิยม หมื่นถึง 20,000นะครับถ้าไม่มีดาวแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยหลายๆหมื่นถึงแสนสวยมากๆถึงแสนนะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำสตาร์ทให้2 ถึง 3 แสน ฟังดีๆนะครับมีเนื้อเงินเนื้อทองแดงเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำหลายๆแสนนะครับสตาร์ทให้2 ถึง 3 แสน ต่อไปเป็นแจกแม่ครัวนะครับแบบนี้เรียกว่าหน้าบล็อกแรก หลังสายฝน นี่หลังมีสายฝนมีหลายบล็อกเช่นกันนะเหรียญแม่ครัวหลวงพ่อแดงเนี่ยมีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นถึงหลักแสนนะลองส่งรูปมาดูนะครับแบบนี้หน้าบล็อกแรกก็1 ถึง 2 หมื่นสวยๆผมสตาร์ทให้แล้วกัน1 ถึง 2 หมื่น ต่อไปเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดูชิมพี แบบนี้เป็นเหรียญปีใส่มาปี18พิมพ์มีดาวนะครับ แบบนี้ก็เป็นเนื้อนวะ แบบนี้สตาร์ทให้1 ถึง 20,000แล้วกันต้องสวยนะครับ1 ถึง 20,000ถ้าเป็นทองแดงหมื่นกว่าบาท หลวงปู่โต๊ะก็มีราคาแทบจะทุกรุ่นนะครับ โดยเฉพาะเนื้อผง อันนี้ต่อนี่แล้วกันอันเนื้อผงหลวงปู่โต๊ะอ่ะอีกสักหนึ่งชิ้นแล้วกัน แบบนี้เป็น พระปิดตาตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปี21อันนี้เป็นเนื้อใบลานนะ มีเนื้อใบลาน เนื้อผงน้ำมัน เนื้อว่านนะ ถ้าเป็นเนื้อใบลานแบบนี้นะครับ ผมสตาร์ทให้ สวยๆ30,000สตาร์ทให้30,000นะครับ3 ถึง 40,000ถ้าแชมป์ผมซื้อนะครับ ถ้ามือไม้ติดก็คือสวย มือไม้ติดพระคมลึกเดิมๆเนี่ย3-4 หมื่นเอานะครับ ถ้าเป็นพวกเนื้อเกสรพวกนี้ก็ พิเศษหน่อยมีเกสาก็แพงกว่านั้นไปอีก หลวงปู่โต๊ะก็มีราคาแทบจะทุกรุ่นนะ ถ้าเป็นเนื้อผงอะไรพวกนี้นะครับ ท่านใดมีลองส่งรูปมาดูก่อนนะครับ โอเคเอาต่อเพราะอันนี้หน่อยพระสุดวัดกาหลงเหรียญนี้เป็นเหรียญปี21นะครับหลวงพ่อสุดแบบนี้ก็หลักพันต้นๆ2-3 พันผมรับเช่าพระสุดก็มีหลายรุ่นนะรุ่นแรกก็แพงหลักแสน มีหลายๆรุ่นตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนลองส่งรูปมาดูนะครับ ก็ท่านใดมีพระเครื่องลองส่งรูปมาทาง ID Line ที่ผมได้ให้ไว้นะครับ ผมยินดีรับเช่าถึงบ้านลองส่งรูปมาคุยกันถ้าราคาเป็นไปได้ราคาตรงกันก็ ยินดีรับเช่า ผมไม่เอาเปรียบนะตรงไปตรงมา ถ้าเช่าไหวก็เช่า เช่าไม่ไหวไม่ว่ากันนะครับ ลองส่งรูปมาคุยกันก่อนนะครับ ผมต้าเพชรบุรีครับ สวัสดีครับ